โหนี่เราต้องไปปล้นพวกนั้นอีกแล้วนะ นี่เราต้องโดดไปอย่างนี้ คือปัญหาคือมันจะมีโจรอยู่ไหม มี เห็นแล้ว เห็นแล้วเราต้องโดดไว้ โดดไว้ ห้าม ห้ามโห อย่างนี้ต้อง โอ้ย ตัวเดียวด้วยนะ คือลืมแบบ ไปดูกันว่ามีอะไร โห มีเยอะอะ ลืม ลืมไอ้นี้เลย ทั้งปืนช็อตกัน ซึ่งปกติผมจะซื้อปืนพกไปเล่นด้วยตลอด แต่ครั้งนี้ไม่ได้ซื้อไป ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ซึ่งเราควร ควรควรแบบควรหน่อย แต่สเน็กออยอะซื้อถูกแล้ว แต่ว่าผิดที่ว่าเราลืมเราไม่ได้ซื้อปืนไป ครั้งนี้เราจะไม่ซื้อสเน็กออย กับซื้อที่พันแผล ไปซื้อปืนพกไป นี่ อย่างแล้วอย่างนี้เลย ระเบิดมันยี่สิบห้า ระเบิดมันยี่สิบห้า ไป ไปกัน ซึ่งเราต้องรีบ ห้ามยอมแพ้ โอเค เจอบ้านอีกแล้ว อุ๊ มีหมาป่า ร่างธรรมดา จนมันตามมาถึงตรงนี้ แล้วก็เลยต้องไปจัดการสักหน่อย มาดิ บักมูนไหม บักมูนไหมบักมูนเชื้อเพลิงศพ โอเคธรรมดา โอ้แล้วก็มีพวกนั้นด้วย เชื้อเพลิงพอดีเลย ไหมซอมบี้ โหเป็นเป็น เป็นพวกที่ไม่หยิบมา โอ้ไม่มีนี่นะ ถือว่ามีโอ้มีอัน โอ้กองทัพเรือ นี่ก็จะเหมือนกันก็ไม่ได้ยิงเลยนะ ก็เก็บไป เชื้อเพลิง แล้วก็ต่อกันด้วยตรงนู้น ซึ่งเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันมีปืน โอ้นี่ก็แป๊บเดียวก็เลือกขึ้นมาแล้ว เลือกขึ้นมา ซึ่งเราก็ ไม่รู้อะไร ซึ่งเราก็แบกมูลไว้ สองโมง ต้องเราใช้ปืนไรเฟิล ต้องระวังนิดนึงนั่นคือการกระโดด ตามมา ไม่ตายว่ะยังไม่ตาย ไม่ตาย ยังไม่ตาย นั่นแหละ สองตัวเรียบ มีอีกตัวปะ โอ้โห ซอมบี้ ดูมันดิ มันทำอนาจารคนดู โอ้อันนี้รถตามด้วยโอ้โห เอ้ยจานทอง โอเค ไปรับ อันนี้โอ้ เก็บโอ้กีตาร์เลยไม่เอา นี่อะไรอ่ะ อันนี้ไม่เอากระสุนน้อยกว่า อันนี้ของทอง นี่โอ้โหโอ้โหจะเยอะไปไหนเนี่ย ทิ้งก่อนแล้วก็ เก็บ ซึ่งไว้ปืน แค่ปืนเดียว เก็บ โห อ๋อของนี้ ลืม เฮ้ยติดตั้ง อันนี้ก็ไม่เอา มีอะไรอีกบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรอีกเลย แต่นี้ก็เกลือๆนิดหน่อย ก็ไปแล้วแหละ ก็ได้อันนี้มาพวกนี้กับพวกนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็ป้องกันได้ ความเร็วในการเดินก็จะลดไปหน่อย ซึ่งเราก็ได้ของอะไรมาด้วย นี่ได้พวกนี้ ได้พวกนี้มา ไม่ได้ทำคลิปเลย นี่นะ โอ้ อันนี้ก็ นี่ก็ นี่ก็ โอ้ อันนี้เชื่อมไป เบื่อจริงๆเลย ของนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะ มืดพอดีเลย ซึ่งเราก็ หมาป่าหอน ไม่แวะนะ ไปเลย เนี่ย โอ้ น้ำมันหมด เกลี้ยงเลย เกลี้ยงทุกที เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ศพ หนึ่งไป โอ้ หมาป่าอีก หมาป่าตาม ซึ่งก็คาดหวังได้ดี อีกแล้ว ไป รีบ เดี๋ยวหมาป่าตาม ซึ่ง โอ้ มันก็ตามมาแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้นะ มันหลบตรงในโหมดว่า โอ้ย มาอะไรตอนนี้เนี่ย ฉันก็ติดรถไฟก็ แต่หมาป่านั่นมันจะตามมา เห็นไหมเนี่ย เลยต้องลั่นออกไป นั่นแหละฆ่าสัตว์ เลยได้หนึ่งตัวมาละ อีกตัวนึงก็ปล่อยมันไป อ่ะ อีกตัวหนึ่งปล่อยมันไป ก็โชคดี ไป ต่อกัน เราลั่นไปบางส่วน จากนั้น ลั่นแค่บางส่วน ก็ โหยาวเหลือเกิน ก็เลย ได้มาสามศพ นะ นี่ก็โชคดีนะ ที่ไม่มีซอมบี้เยอะ เพราะถ้ามีเยอะเนี่ย ก็คือซวยเลย ไป ลั่นต่อ ลั่นด้วยปืนนี้แหละ ไปว่ามันตาย แต่ว่าตัวนี้มันตามมา ต้องรอเลือดนิดนึงนะ คน ซึ่งมีช็อตกันก็ดีหน่อย โชคดีนะ แต่ว่ามีอันทองของทอง ต้อง มานิดนึง รอนิดนึง แล้วก็ ซึ่งเราก็ได้แผนการแล้ว เรายิงออกไปให้มันตาย ตรงนั้น โอ๊กตายพอดีเลย ตาย กระสุนนี้ดีมาก ปืนนี้ก็ดีนะ แค่ปล้นแบงค์ได้ก็ดีแล้ว ไม่ตาย ตาย โอเค ก็เจอลุงคนนี้ ซึ่งก็ล่อให้เขามาตรงนี้ เอ้ย ลุง โอ้ ลืมเปลี่ยนกระสุน ลุง ลุงเสก อ่า ได้มาแล้ว ซึ่ง เราก็ ยังไม่เก็บศพซอมบี้นะ เพราะว่าพวกนั้นยังเหลือ ยังเหลือพวกนั้นอยู่ เนี่ยนะ ก็ นี่ก็ใกล้ได้แล้ว ก็ได้อยู่แล้วล่ะ มาอีกแล้ว นี่แน่ นี่ก็เป็นแบงค์แรกของแบงค์แรกนะ โอ้มันมา โอเค อำพรางศพ ขึ้นต้นด้วยสอง โอเค สอง ไม่มา สอง หนึ่ง สอง หก สอง อ๋อ เอาพวดตีตรงนี้พวดตี โอ้ มาซะแรงเลย ยังไม่เสร็จ สอง หนึ่ง สอง หก สอง โอเค ได้มา อืม น่าจะเจอ แต่ว่ามีแค่นิดเดียว คือซอมบี้ยังไม่เก็บนะทุกคน อันนี้ก็ปล่อยไว้เลย หน้าที่ผม ผมก็ต้องทำ โอเค ทางนี้มั่ง พอทางนู้นมาบ่อยเกินแล้ว อันนี้ก็มีเชือกเชื้อเพลิงยังไม่ต้อง เชื้อเพลิงค่อยทีหลัง โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 เอาตัวนี้ไป โอเค โอเค ตอนนี้ก็อันนี้เสร็จก็ได้เลย มีไหม ไม่มีตัว โอเค เข้ามาได้ ตอนนี้เอาแต่ของดีๆนะ โห มืดแล้วอะ ตอนนี้ก็ต้องรออีกแล้ว ถ้าฟ้าผ่าก็ต่อได้ ต่อได้นิดหน่อย อันนี้น่าจะไม่ใช่หมาป่าแน่นอน น่าจะต้องเป็นซอมบี้แวมไพร์ ไม่นั้นก็แวมไพร์ นี่ตรงไฟไฟปลอดภัยสุดนี่ไงมาแล้ว นั่นไง เฮ้ยอันตรายเกินไปนะ นี่เดินหนี คนนี้ต้องระวังเลย ถ้าระวังไม่ได้ก็ตาย อย่างเดียวอุ้ย นี่ไงอีกตัวหนึ่ง เออตรงนี้ไง ไอ้ตัวนี้ตาย อยู่ตรงนี้ปลอดภัยดี ซึ่งดีมากๆเนี่ยปลอดภัยแต่ว่าต้องยิงหัวสักหน่อย ขอยิงหัวสักหน่อย นี่ หัวตาย นั่นแหละ
มันพูดได้แล้ว
โอ้ยยังไม่เสร็จ เห็นนะ
พอแล้ว ไม่เกินสิบนาทีแล้ว
หนึ่งนาทีมันเลขสี่ ขอเลขสอง เอ๊ะซอมบี้ลืมลืมมอง
เขาเข้าไหน
ซอมบี้อาจจะมาข้างหลังซึ่งเราก็พลาดได้ เลือดไปเรื่อยๆหน่อยสิ อาจจะพลาดก็ได้หน่อย นี่ไงมาทางนี้กันเต็มเลย โอเคตาย ตกใจ โอเค โอ้มาอีกแล้วท่านต่อไป ซึ่งไม่มีใครมาแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไม่มีแล้ว โอเคจัดการได้แล้วมาไปไปปล้นต่อ อันนี้เสร็จก็ได้เลย ก็คือยังไม่เสร็จ อะไร <laughs> อันนี้ก็เป็นฟันอะไรแบบสักอย่าง ซึ่งเราเจอโคก็ไม่ใช่แล้ว ว่าไม่เดินทางต่อ เราก็มาเจอกับนี่โห โอ้ยเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหนเออตาย พอแค่นี้ก่อนนะครับโห ตายเฉยเลย